โอ้ ครับ ฮะ อะไรนะ
หน้ารถเขาข้างหลังอ่ะ รถหลัง
อ้าวมีรถบัสทางนู้นด้วยเหรอ อ้าวหลบหลบหลบ สวัสดีครับผม ไม่ได้เจอนานเลยทีมงานพี่นนท์ระดับซิ่ง สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ โอ้ เบาเบาเบา เพิ่งวิ่งวะ เพิ่งวิ่งวะ
วิ่งได้คนละเกือบ10 เที่ยวแล้ว จอดกินข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย
โอ้ ไปดูหน่อย
ไปพ่วง
ฮะ ลมแรงมากครับ อากาศเย็นหนาวครับ อ๋อสวัสดีครับ อ๋อจั่วสั้นวะ <laughs> ดูบุรีก่อน โอ้ยวิ่งสบายแท้ ไป วิ่งสบายเกิน สวัสดีครับ โอ้เจ้านาลิง <laughs> เปลี่ยนคานใหม่สวยเลยครับหัวโคตรกว้างเลยดูดิโอ้โห หลอกนาครับ ดูดิ นู่น เปลี่ยนคานหลังคานหน้าใหม่ ฮะ เปลี่ยนคานหลังคานหน้าใหม่ ไป มา ขับไปหมู่บ้านไหนก็เจอแต่ทีมงานวิ่งดิน ช่วงนี้ ช่วงกอบโกยครับ ย้ายไปเรื่อยครับ ทีมงานเสียส้ม โอ้ รู้จักคนเยอะครับเสียส้ม ไป โอ้มีแต่หญ้าเลยโอ้สงสัยย้ายมาเอาหญ้าออก นี่ มาเก็บกวาดหญ้านี่เอง ดินโคตรแห้งเลยครับตรงนี้ ดูดิ ลมแบบนี้นี่โอ้ไฟไหม้แล้วอันตรายมากครับเอาไม่อยู่นะครับ เอาไม่อยู่แน่นอนถ้าไฟไหม้นะ ลามไปเรื่อยเลยแหละ เอารอก่อนครับ เอาเพิ่มพลังเสร็จก็ลุยต่อ คันนี้ก็เลยไม่ได้เข้า คาราบาว ยาว ไป อ๋อ ควบคุม control โดยจานเกียรติ ย้ายไปเรื่อยครับหมู่บ้านละ 200-300 เที่ยวก็ย้ายครับ วิ่งตามหมู่บ้านนี่ก็วิ่งนานไม่ค่อยได้นะ บางทีก็ ฝุ่นมั่งอะไรมั่งก็โดน ร้องเรียนมั่งนะต้องรีบทำรีบย้ายครับ ไป มี FC มาวิ่งด้วยนะ เสียวุฒิเสียวุฒิ นี่117หรือเปล่าอันนี้ นี่ครับ ทิศหนูทิศหนู โอ้ครับ อยากขึ้นไปดูสไตล์การขับเหลือเกินคันนี้ เอาละครับเปิดเป็นหน้าไปแบบนี้ครับ หลอกนา คันนี้เป็นสเปคครับ เก่านอก โอ้กินขาเจ้าของ รถนอกนี่จะเป็นใบแท็กเล็กนะครับ โอ้ยแซงคิวหรือเปล่านะ มา หรือใครก่อนใครหลังไม่รู้นะเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น <laughs> อาจจะ คิดหนูก่อนนะครับคิดหนู ฝุ่นตลบเลยครับนี่ต้องเพิ่มกรองแก้วนะกันเนี่ย โอ้ย ฟังเพลงซะด้วย ไป เอาบายบายกับเจ้า FC ครับ117 WOCD ใช่ไหม โอ้ ลมแทบจะปลิวผม โอ้ เอา อะไรลงมาทำอะไรนะ เออ อ๋อ โอ้ยแสดงว่าวิ่งไม่ไกลนี่คันนี้มาแล้ว จ้อยนะคะ ไป ดูฝาท้ายได้เด้อคันนี้ อ่ะเสียฟอร์ด ไม่ใช่รถฟอร์ดนะ <laughs> ชื่อฟอร์ด นี่ โอ้ย200เที่ยวแป๊บเดียวแค่นั้นแหละนี่2 วันครับ ตีไปแค่วันละ100เที่ยว2 วันย้าย โอ้โหแป๊บเดียวเอง สงสัย ไม่ถึงกิโลหรอกดิ รถกำลังพอดีครับ รถดำกำลังพอดีไม่เยอะไม่น้อยครับบาย โอเคครับเจอกันใหม่นะครับผม ดู มาอีกแล้วนี่ดูนี่ แป๊บเดียวครับนู่น รถเสียฟาร์มตามมาอีกแล้ว โอ้ เถ้าแก่แมคโครรวยเลยครับได้เที่ยวเยอะครับโอ้นี่ FC โอเคครับเจอกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ